จริงๆเรื่องการติดโซเชียลเนี่ย มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในผู้ที่มีปัญญานะ ถ้าผู้มีปัญญาบอกว่ามันมีประโยชน์ไหมอย่างนี้นะ เข้าใจไหมมันจะมีประโยชน์ไหม ถ้าไม่มีประโยชน์อย่างที่เขาถามวันนี้ พอได้ข่าวแล้วจิตใจเศร้าหมองอย่างเงี้ยที่ในข่าวที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะแสดงว่าอัต ตัวไปเล่นโซเชียลตัวนั้นมันไม่มีประโยชน์นี่ มันไม่มีประโยชน์คือไม่มีประโยชน์ทำไงทำยังไงก็ได้ถ้าคุณมีตักใจหนักแน่นที่จะไม่เล่นไม่ดูอย่างนี้นะ อันนี้ตัวเองเล่นตัวเองก็ยังทุกข์อยู่ยังไม่รู้ตัวเองทุกข์อย่างนี้แสดงว่า ไม่มีความรู้นะเนี่ยปัญญาอ่อนหน่อยนะปัญญาไม่มากนะนี่นะ แค่นี้เองนะ ทีนี้โซเชียลยังไงที่จะมันเกิด ผลเกิดประโยชน์ไม่เห็นเลยที่เขาไปถ่ายทำอะไรต่างๆนะเขาก็ได้เงินได้ทองตอบแทนกันอยู่นั่นนะ ที่ว่าได้เงินไปทำ YouTube อะไรเนี่ยนะใช่ไหม นั่นแหละถ้าจะใช้ถ้าจะเล่นนะต้องไปทำอย่างนั้นมันจะเกิดประโยชน์ แต่ว่าถ้าไปติดแล้วก็ทำให้ชีวิตเศร้าหมองข่าวดีก็รู้สึกดีข่าวไม่ดี เรื่องพระเรื่องเจ้าเรื่อง การบ้านการเมืองคอร์รัปชั่นเรารู้สึกว่าโอ้ยมันทุกข์มันเศร้าหมองอ้าวเนี่ยเมื่อมันรู้อยู่ว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วจะไปดูทำไมอย่างเงี้ยนะมันเป็นอะไรที่น่าแปลกนะคนเราเนี่ยนะไม่เลือกเอาความสุขให้กับตัวเองหรืออย่างเงี้ยนะ ทำแล้วมันมีความสุขหรือมันทุกข์มันทุกข์โอ้ยมันทุกข์แล้วก็ทำไมไม่หลีกทำไมไม่เลี่ยง อย่างเงี้ยทำไมต้องไปชนอย่างเงี้ยนะถ้าคุณดูแล้วก็เห็นตามธรรมชาติ มันก็เป็นอย่างงี้มาทุกวันทุกวันอยู่แล้วเรื่องข่าวดีไม่ดีอย่างเงี้ยนะ มีหมดเลยนะ ดีไม่ดีนะมันมีหมดเลย อย่างนี้นะแต่ถ้าเราเลือกที่จะ ดู เลือกที่จะไม่หลีก นะถ้าคุณไม่หลีกคุณจะดูคุณต้องทำใจได้เห็นว่ามันเป็นธรรมชาติ เห็นว่าเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติเหลือเกินอย่างนี้นะ แต่ถ้าคุณแบบทำใจไม่ได้คุณก็ต้องหยุดดิไม่ต้องเล่นไม่ต้องนั่นอย่างอื่นก็เยอะแยะมากมายสักสมัยก่อนมีไหมนึกลองดูดิ สมัยก่อนมีโทรศัพท์มีไหม ไม่มีอ้าวทำไมเราอยู่ได้แค่นั้นเองนะการที่จะออกจากสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยสมัยก่อนเราก็อยู่ได้ดีด้วยสบายด้วยไม่เสีย สุขภาพจิตด้วยอย่างนี้นะ ง่ายนิดเดียวเองเรื่องเหล่านี้นะ อันนี้นี่ขอฝากไว้เลยนะขอฝากมากๆเลย